Action ทดสอบ Kingdon อ่าใส่ได้หลายรุ่นนะครับอ่าอันนี้ก๊อกสิบเจ็ดนะครับอ่าโอเคนะครับ มีศูนย์เล็งพร้อม โอ้โห สุดยอด โอเค ปลด magazine ปลดแม็กเปลี่ยนแม็กใหม่ Kingdon ทำงานราบรื่นดี ยิง ยิงแค่นัดเป็นรุ่นโอ้โหจริงๆต้องรัวได้ โอ้โห สนามใหม่ ครับสวัสดีครับนี่ก็แนะนำอ่านี่นะครับ Kingdon นะฮะที่ว่าเมื่อกี้ทดสอบเนาะอันนี้เราจะชั่งน้ำหนักให้ก่อนนะฮะอ่าแต่นี่เราใส่ตัวปืนเนี่ยเราสามารถถอดถอดได้นะครับมี grip lock นะครับผม นะครับอันนี้ก็ดึงออกมาเนาะ มีสลักนะครับผม มีสลักแล้วก็สามารถบีบตัวนี้ออกมาได้นะฮะคือนี่ใส่ได้หลายรุ่นนะครับตัวนี้ฮะ สามารถมี cam เปลี่ยนนะครับผมอันนี้ฮะเป็นก๊อกสิบเจ็ดเนาะที่เราทดสอบเมื่อกี้นะครับนี่เดี๋ยวชั่งน้ำหนักดูครับอันนี้ก็ใส่ไปตามตรงๆนะครับ เราสามารถเปลี่ยนตัวตัวนี้ได้นะครับ ก็มีหลายรุ่นนี้อันนี้มีกล่องแถมให้นะห้าพันห้านะครับ Kingdon ตัวนี้เอาไปเสริมเป็นกับปืนปืนสั้นได้เลยนะครับผม ก็สุดยอดนะครับที่เขานิยมกันฮะนี่ก็จะมี cam ให้มีหลายรุ่นนะครับสามารถจะเป็น ซี แซด เป็น Sig Sauer นะครับเป็น เอ็ม เก้า Beretta อะไรได้นะฮะ cam เยอะแยะเลยนะครับผม นะครับมันก็อยู่ที่รหัสเนาะเขาจะมีรหัสบอกเป็น ซี แซด เจ็ดห้า นะครับผมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ซี แซด เจ็ดห้า ดี อันนี้เป็น Sig Sauer พี สองห้าศูนย์ นะฮะนี่ Beretta พี เอ็กซ์ โฟร์ นะฮะ อันนี้ก็ Sig Sauer สองสองหกนะฮะ เอาได้หลายรุ่นเยอะนะครับก็สุดยอดนะครับนี่ Beretta เก้าสอง นะครับคือนะฮะ ตอนนี้สามารถเราก็ เปลี่ยนได้นะครับเล่นได้หลากหลายนะนี่ก็สามารถใส่ตัววุฒจริงได้นะครับ เพราะว่าคุณภาพของ ไฟเบอร์ของอันนี้ทนทานมากนะครับนี่เดี๋ยวเราก็ใส่ไว้ตรงๆนะครับแต่นี่เราจับเป็นก๊อกสิบเจ็ดเนาะที่สองเมื่อกี้นะ นะครับก็เป็นร่องตามนี้ฮะ มีร่องแล้วก็บีบเข้ามานะฮะอ่าเนี่ยแล้วก็สลักล็อกนะครับน้ำหนักก็เดี๋ยวลองชั่งดูนะฮะ ก็ นะครับ ก็ถือว่า น่าสะสมนะครับน่าแบบเอาไปเสริมเป็นปืนยาวนะนะครับ นะฮะน้ำหนักก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ครับผมชั่งมันจะตกโอเคนะฮะโอ้โห หนึ่งสองสี่เก้านะครับโอ้โหโคตรเลยฮะสุดยอด โอ้มันหนักนะครับพอๆกับปืนยาวเลยนะครับผม นี่เราก็สามารถถอดมาใส่ได้นะฮะครับเมื่อกี้ฮะ แต่เดี๋ยวลองทดสอบดู นะครับถอดมาใส่นะฮะเติมแก๊สนิดหน่อยแก๊สมีหรือเปล่า อ๋อมีแก๊สอยู่เนาะ เติมลูกกระสุนแล้วกัน นะครับเราสามารถยิงยิงแบบได้เป็นแบบเป็นเสริมเป็นปืนยาวได้เลยนะครับผม ผมว่ามันโอเคนะครับของ พวกเอ่อของของเสริมของแต่งนะฮะ ถ้าเราอยากให้มีปืนยาวอีกสักกระบอกก็เราแต่งมาได้นะฮะ นะครับ ก็คือประมาณนี้ นะครับผม แล้วก็ใส่เป็นปืนแก๊สปืนก็จริงก็แล้วแต่เนาะนะครับแล้วก็ใส่เข้ามานะฮะ จะใส่ทีหลังก็ได้ ใส่เข้ามาเลยก็ได้ นี่นะครับผมก็ใส่เข้าไปตรงนี้ฮะตรงๆ ตอนนี้เราก็จับไว้แล้วก็ใส่ตรงนี้มาแล้วก็มายึดกันนะฮะ เราเรียกว่ามาล็อกกันไว้นะฮะนี่ฮะ ล็อกด้านไอ้ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ให้มันตรงกันครับ เพราะว่าเราก็บีบเข้าไปนะฮะ นะครับมันก็จะล็อกอยู่นะฮะ แต่ละรุ่นนะฮะยังจะขยับเลื่อนก็มีขยันนิดหน่อยนะฮะเป็นธรรมดาแล้วก็ใส่สลักเข้าไป นะครับ ในนี้มีศูนย์นี้ปรับได้ด้วยฮะมีแถมให้ด้วยนะฮะเราจะเอาเอาเป็นศูนย์เป็นกล้องติดเลยก็ได้ฮะก็สวยงามดีก็แม่นยำด้วยฮะเป็นดอทอะไรพวกนี้ฮะนี่เราก็สามารถสไลด์มาได้อันนี้ก็เลื่อนได้นะครับผมต้องดูอีกทีว่าเนี่ยฮะเลื่อนมานะฮะขึ้นลำแล้วก็สามารถยิงได้นะครับผมนี่ฮะ ถือว่ามันน่าเล่นนะครับผม นะครับผม นะฮะถ้ามันค้างเราก็สไลด์ใหม่ก็ได้ฮะ ก็ต้องดูปรับอีกทีความเลื่อนไหลเนาะ ผมดูแล้วมันบางครั้งมัน นะครับ นะฮะ ตอนนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้แต่งครับผม ก็เลย นะครับผม นะครับ นะฮะมันก็แต่งมานะครับต้องขยับ คือคือขาดได้นะครับผม นะครับ นะครับ โอเคนะฮะ นะครับมันก็ถือว่าโอเคเราไปไปแต่งทีว่ามันจะติดขัดตรงไหนอ่าแล้วนี่รูปหมดแล้วครับผมสไลด์นะครับก็ถือว่าสุดยอดนะครับผมสนใจ Kidon รุ่นนี้ก็ทักมานะครับราคาก็ ห้าพันห้าร้อย นะครับเฉพาะ Kidon นะครับพร้อมส่งนะครับฟรีนะฮะสนใจทักมาเลยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ